เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็เป็นปรากฏการณ์อุ๋งอิ๋งฟีเวอร์นะคะ ไม่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะทำอะไรแฟนคลับ FC ก็ต่างให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ยกตัวอย่างเช่นล่าสุดที่ FC แฟนคลับต่างพร้อมใจ ร่วมแรงร่วมใจ รวมพลังกันโหวตคะแนนให้กับน้องอุ๋งอิ๋งได้คว้าตำแหน่งขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กมาครอง ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าพลัง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเหนียวแน่นจริงๆ ผลคะแนนโหวตยังคงอยู่ในอันดับที่ 1 ค่ะ นั่นจึงส่งผลให้วันที่ 18 พฤษภาคม เพลงผู้บ่าวคนแรกของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง กลับมาติดชาร์ตเน็ตเวิร์กเพลงฮิตประจำสัปดาห์อีกครั้ง หลังจากที่อันดับร่วงไปอยู่ที่ 11 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ในวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ นับได้ว่าเพลงผู้บ่าวคนแรกกระแสยังดีไม่มีตกค่ะ นับตั้งแต่ปล่อยตัวเพลงออกมาในวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา เพลงนี้ก็ติดเพลงฮิตเน็ตเวิร์กประจำสัปดาห์แรกของการปล่อยตัวเพลงทันทีค่ะ และครองตำแหน่งเพลงฮิตอันดับ 1 ถึง 2 สัปดาห์ติด อย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังถือว่าเพลงผู้บ่าวคนแรกก็ยังเป็นเพลงที่นิยมนะคะ และเป็นเพลงในกระแสที่เหล่าแฟนเพลงก็ยังฟังกันอยู่ค่ะ เพราะตั้งแต่ปล่อยตัวเพลงมา เพลงนี้ก็ยังวนเวียนติด1ใน 20 อันดับเพลงฮิตเน็ตเวิร์กอยู่จนถึงตอนนี้ค่ะ โดยตอนแรกเพลงผู้บ่าวคนแรก อันดับก็เลื่อนถอยห่างจากอันดับที่ 1 มาทีละนิดทีละนิด จนมาวันที่ 11 พฤษภาคม อันดับเพลงผู้บ่าวคนแรกก็ตกไปอยู่อันดับที่ 11 ค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อค่ะ เพราะมาสัปดาห์นี้ เพลงผู้บ่าวคนแรกก็มาแรงแซงโค้งมาก กับทะยานขึ้นมาสู่เพลงฮิตอันดับ 1 อย่างน่าตกใจ จากอันดับที่ 11 ในสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้อันดับพุ่งขึ้นเร็วอย่างก้าวกระโดดมากค่ะ เรียกได้ว่าปังเกินต้านสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนนี้ แฟนๆต่างสนับสนุน แฟนๆต่างเทใจให้เต็มที่เลยค่ะ นอกจากวันนี้จะมีข่าวดีว่าเพลงผู้บ่าวคนแรกติดเพลงยอดฮิตอันดับ 1 ประจำสัปดาห์ของทางคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้ว ยังมีข่าวดีอีกข่าวว่า น้องอุ๋งอิ๋งจะได้ครองตำแหน่งขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กประจำปี 2024 แน่นอนค่ะ เมื่อได้เห็นคะแนนผลโหวตอัปเดตล่าสุดในวันนี้ ที่คะแนนแต้มก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากเมื่อวาน 31% วันนี้คะแนนก็เพิ่มเป็น 39% ค่ะ ซึ่งอันดับที่ 2 หนุ่มไรอันคะแนนโหวตอยู่ที่ 15% ค่ะ แฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งทุกท่านคะ อย่าลืมไปโหวตให้เพลงผู้บ่าวคนแรกที่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนร้อง ติดอันดับ 1 เพลงฮิตหน้างานด้วยนะคะ โดยโหวตได้ถึง 30 พฤษภาคมนี้ค่ะ